นี่จัดสรรนี่ละเด้อพี่น้อง
จัดสรร
เนื้อสันครับพี่น้องสันงามๆติดมันเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ปาดเอาไว้ปิ้งกิน
เนาะเห็นน้ำบักนาวนี่โอ้ยแซ่บคักขนาดเลย
สุดยอดเลยเด้อพี่น้องโอ้ย
โอ้ยหอมบักนาวครับผม
สาวไม่แห้งบ่
แม่นครับ
แต่บัดเสิร์ฟหอมมันต้องซาวแห้งนะครับพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คุณจานหมอกกอกครับผมเอาข้าวเหนียวมาคุยครับ เบิ่งครับผม
นี่ สุดยอดเออมื้อนี้ค่อยสมเด้อพ่อหน่อยว่า อือโหล้วนๆเลยตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้จัดสรรนี่ละเด้อพี่น้อง
จัดสรร
เนื้อสันครับพี่น้องนี่สันงามๆนี่
ป๊าดโถโถ
สันโง่จะเข็งสีโนรักฟาร์มคือเก่าละครับพี่น้องมื้อนี้ เอาเนื้อมาเอ็ดเนื้อแดดเดียวแล้วก็มาเอ็ดส้มนำครับแล้วส่งให้พี่น้องที่เพิ่นจับจองไว้แล้วได้อยู่ได้กิน ก็เลยปาดไว้ประมาณสักกิโลกว่าๆนี่แหละครับพี่น้องไว้ทัก ก้อยมะนาวครับมื้อนี้ก้อยเสื้อมะนาวหอมๆแซ่บๆเหมือนกันนะสนอก
หรือบอกง่ายๆคือก้อยส้มเนาะครับพ่อครับ
ก้อยส้มเอาอย่างง่ายๆก็คือก้อยส้ม
ครับ ก้อยนี่คือแบบโอ้ย แซ่บไปอีกแบบเด้อครับผม
<coughs> เอาเอ็นเอาไปเลยเอาจังไรกันครับพี่น้องนิดเดียว
ฝั่งทางนี้ต้องหลือบอกเจ้าเนาะครับ
กะว่าปิ้งได้เลยพี่น้อง มองเลยมันติดเอ็นเล็กๆน้อยๆมื้อนี้ละก้อยส้มแบบแซ่บๆงามๆครับ คัดสรรกัน คัดสรรงามๆก่อนไว้ถ้าปิ้งกินน้ำส่วนที่ติดมันนิดเล็กน้อยๆนี่ครับ ติดมันเล็กๆน้อยๆพี่น้องนี่ ปาดเอาไว้ปิ้งกิน ถ้าเกือปิ้งก็คักเด้อพี่น้อง มื้อนี้ละเอามางามๆโดยตรงเลยเด้ ก้อยส้มครับพี่น้อง ตัดครึ่งก่อนเนาะมันยาวโพด เนื้อสันงามๆนี่แหละครับพี่น้องมันนี่ ก้อยมดนี่แหละครับนี่ ซอยจะก่อนครับยังละฟักได้ซอยฟักมุนๆแล้วก็ มา ก้อยเสิร์ฟมะนาวหอมๆครับพี่น้อง ซอยแบบฟ้าวๆจังเลยครับพี่น้องมื้อนี้เราได้รีบส่งเพราะว่า ไปรษณีย์เพิ่นว่าเพิ่นเฮเวลาฮอตเลยก็บ่ายสองไปสองครึ่งบ่ลูก
ครับพ่อครับ
ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว ก็เลยรีบเร่งจังหน่อยนึงครับพี่น้อง
ซอยให้มันตอนน้อยก่อนจั่งเอาไปฟักเนาะครับพ่อครับ
แน่นลูกมันจังมันจังหมุนไว คันเป็นตอนยาวบางเทื่อมองมันมีหาดไว้จูงเดี๋ยวเป็นเขียวจูงมาเพิ่นว่า ผู้เฒ่าพาเว้าเดี๋ยววะเอามัน หน่วยใหญ่ๆอยู่มองนั้น เก็บมะนาวไปเสิร์ฟกันเด้อพี่น้องบัด หน่วยนี้ กับหน่วยนึงพอเห็นอยู่ข้างนั้นบ่เดี๋ยวย่างไปเบิ่งข้างนั้นกัน หน่วยเดียวก็ละพออยู่นี่จักเนาะหน่วยใหญ่
แม่นบ่ล่ะครับพ่อ
เอาไปเผื่อไว้เนาะพูดนะบักใหญ่นึงอยู่ทาง
เนื้อ
โอ้เห็นบ่ตั้ม
เห็นอยู่ครับพ่อครับ โอ้ หน่วยบักใหญ่เลยครับ
ได้สองต้นกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ได้พี่น้องบ้านนี้ ต้นหนึงอยู่ข้างบ้านต้นนึงอยู่รออัน ศาลาน้อยนี่ครับ มะนาวงามๆเราไปเสิร์ฟก้อยโอ้หน่วยนี้ก็พอแล้ว ป่ะบ้านนี้ ได้มาแล้วก็เอาเบอร์มานำเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ หอมๆเสิร์ฟเบอร์มะนาวหอมๆมะนาวไร้เม็ดหรอกครับ ปกติหอมคักอีหลีนี่คือมะนาวน้อยพื้นบ้านนะสุดยอด สำนี้ก็พอแล้วครับพี่น้อง ได้ครบถึงสองอย่าง ได้มะนาวมาแล้วก็ละฟักเนื้อฟักซีนก่อนเด้อพี่น้องบ้านนี้ เนื้อใหม่ๆจะติดมีดจังไหมครับพี่น้อง แต่คันหอมฟักมุนแล้วก็อย่าติดอ่ะ โอ้เนื้องามอีก อ๋อได้การแล้วล่ะพี่น้อง นี่แหละเนื้อสันครับพี่น้องคัดสรรมาแล้วงามงามเลยเนี่ย โอ้ยก้อยสมพี่น้องมาเนี่ย ฮะได้แล้วบานนี้
โอ้ งามอีหลีครับ
ครับ
ป๊าดโถๆ
โอ้ พ่อก็ลืมเอาถ้วยมาเสิร์ฟต้องเอาถ้วยมาก่อน
ๆ ๆ ๆ
<laughs> สามน้อยมีท่านเด่นล้าง ก็เลย เอาตัวนี้ละใหญ่ๆนี่ละเพราะว่าเพิ่น ไปมักเนื้อมักเผลอมีกระเทียมมีเผลอเพิ่นมีทันได้ล้างมีทันได้เวลาว่างครับตอนนี้นะ
อันนี้ก็ โอ้ย กระซ้ำสแตนเลสอย่างดีครับ
เออมันหักกว้างจังหน่อยพี่น้อง
ครับพ่อครับ
<laughs> เนื้อเนื้อกิโลเดียวเสื้อบักหลาย <laughs> เสื้ออันใหญ่ไหม
<laughs> กะว่าใส่ผักหลายๆว่าติครับพ่อครับ
เสื้ออันบักใหญ่ ตัวนี้ละคักเลย
<laughs>
แกก็ซอยเบอร์มะนาวก่อนเด้อพี่น้อง
ทีเด็ดเลยเดะนี่ครับนี่
เสื้อกับก้อยส้มหอมๆ
ซอยน้อยน้อยคือจั่งซอยชาครับผม
<laughs> นะฮะมีเคยซอยสาก็เลยมี
อ๋อ <laughs> พ่อบ่เคยซอยชาบ่ครับ
อันนี้เปิดเลยลุง <laughs> มีเคยเคยเสื้อแต่ต้มไก่อย่างเดียว
อ๋อ ครับ
เพราะมีเคยทางนั้นครับพี่น้องแต่ว่าเอาเสื้อต้มไก่นะโอ้กินแซ่บเธอได้ยอดสาร
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นปิดไปแล้วได้เนาะลูก
โอ้ย ตั้มก็บ่ได้ติดตามข่าวครับ
บ่
น่าจะบ่เสรีบ่ครับช่วงนี้ครับ
อืม เสื้อต้มไก่ต้มปลาแล้ว ครับ
ผู้เพิ่นกินบ่ได้ก็กินบ่ได้เดะครับผม ตั้มล่ะผู้หนึ่งครับที่กินต้มไก่ใส่ชาบ่ค่อยได้ครับ กินเข้าไปนี่ปากแห้ง โอ๊ย อยู่บ่เป็นครับ นอนก็บ่ได้ เป็นหนฮวย โอ๊ย ๆ ๆ นี่บ่วะ เมาชาครับผม
สำหรับคนห้อยก็ว่ามันเจริญอาหารเลยนะแซ่บ
ซดน้ำจนแบบหมดกำหม้องแล้วครับผม น้ำมันนัวครับ นี่ครับ ซอยถี่ถี่เหมือนซอยชา
ก้อยเสือกับ ก้อยส้มมันหอมเฮาเดียวแต่เด้อพี่น้องเอ้ย
สูบชานี่ทางบ้านเพิ่นเอิ้นว่าดาน แม่นบ่ครับพ่อพ่อครับ
<laughs> แม่น ได้ฮอดวงคาราดานแล้วแต่ก่อน
วงคาราดาน
ได้ เพิ่นให้ ตั้งวงมีได้หึงไปเลยอยู่บ้านคำกังนี่
อ๋อ วงสูบซ่าจั่งซี้บ่ครับพ่อครับ
มันเป็นดนตรีเลยเด้ลูกวงคาราดาน
อ๋อ วงคาราดาน
เออเพิ่นตั้งซื้อ แต่จักเพิ่นสูบมีสูบแต่เพิ่นตั้งซื้อว่าวงคาราดาน
อ๋อ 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 ครับผม
ก็ดินมาโอ้เป็นปีเป็นนั่นอยู่แต่เพิ่นหา
เป็นศัพท์ผู้ไทย
บัดนี้ก็ไปเอาลูกเอาเมียทางนั้นทางนี้แล้วก็เลยแยกวงไปประมาณนี้
อ๋อ โอ้ บัน
มันเออมันมีดนตรีได้แต่ก่อนแมน
อ๋อ มีวงดนตรี ครับผม
วงคาราดาน
คาราดาน
อยู่บ้านคำกังนี่แหละ
อันนี้หอมแดงพ่อน้อยก็ล้างออกสะอาดครับผม
มันเป็นลาไว้เนาะซื้อมีท่านได้พออาทิตย์อยู่ไปคุ้มล้างห้อยมันคือจับลาไว้แท้สันเบิ่งขึ้นยังสดๆงามๆอยู่นะหอมแดงขาดไม่ได้คือเดียวได้อันนี้ก็คันได้แต่ว่าเมื่อนี้ขาดอย่างหนึงครับหาแล้วหาอีกอยู่ตู้เย็น
ขาดหยังครับพ่อ
ขาดผักเถิมว่ะ
เอ้า มื้อนั้นบักหลายเลยเดะครับพ่อครับจำยังจำได้มื้อ
เออนั่นละใส่ซื้อ
มื้อที่กินกับป่นบักเขือไหมครับ
แมนใส่ซื้อมากินกับป่นมะเขือกับอันเพลอในมื้อนั้นข้าวปุ้นเนาะบัดนี้ล่ะว่าอันบ่ยายปางอันเด็ดเสื้อตู้เย็นไว้เฮ้อเนี่ยเด้อเงามันเอาไปปุแล้วครับพี่น้องอยู่กระถางจักละติดมีติดแต่มันเป็นมันมีค่อยได้หาได้ลากมันนะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยไปเน็บๆไว้ลองเบิ่งให้มันเกิดว่ามันยายปางเก็บไว้เฮ้อไปค้นหาอยู่ตู้เย็นแล้วก็มีเห็นโอ้ยมีได้ซื้อแล้วพี่น้องมันนี่
ครับ
อันนี้ก็ต้นหอมแล้วก็ผักชีหอมครับพี่น้องแล้วก็อันผักหอมไทยเนี่ยครับนี่มีที่ไปเด็ดเอาของพระเจ้าใส่ของตลาดเลยล่ะผักหอมไทยก็ได้ดับเบิดบ่
ไสพ่อปุ
เด้พี่น้อง
อ๋อ
อันเอามาเน็บเมื่อวานได้สุมแต่ว่าอันนี้อันตอนนั้นใส่ซื้อมาแปดสิบบาทนั่นล่ะมันอยู่ในกระถางนั้นเพราะว่าเธอขอไปเน็บเสือนี้จะเงาแน่สันดอกก็เลยมาเน็บไว้ผัดยังอันอยู่ในกระถางแปดสิบบาทได้กินเธอเดียว เรียบร้อย
<chuckles> บ่แม่นเรากินหมดบ่ครับพ่อครับ
มีแม่นได้ลูกพ่ออันมาตั้งไว้มือสองมือจักมันเป็นเปลือละเป็นเบอร์ยุบเป็นเพเป็นเพลือก็มีแม่นไปปีเบิ่งอยู่เด้ยอดเดียวก็เอาละพี่น้องมันนี้ได้
อ๋อ <chuckles>
ปานมะนาวไว้กันเด้อพี่น้องบัดนี้โอ้ยเต็มที่พี่น้องพุ่นนะ
คันแม่นแบบว่า ซามีเวลาจักหน่อยเนาะครับเนาะ เฮ็ดน้ำบักนาวนี่ โอ้ย แซ่บคักขนาดเลย
สุดยอดเลยนะพุ่นนะโอ้ยหน่วยเดียวก็พอมั้งเนาะลูกมันหน่วยใหญ่แล้วได้พี่น้องไอ้บาดนี่ก้อยส้มแต่ปกตินั่นคั่นเป็นเนื้อห้ามคืนนี่พอน้อยละปั้นน้ำมันออกซะก่อนอันนี้มันมีเป็นน้ำครับเนื้อมันใหม่
ครับพ่อครับ อ๋อ
ซ้อนเดียวก็พอนะลูกหรอกมันละโหนพอ
อืม คันแบบนี้ก็ดีอยู่ครับพ่อครับ จั่งได้กินเร็วครับพ่อครับ
ท่านใจดีบ่
เพราะว่าช่วงนี้ต้องทำเวลาจักหน่อยนะครับ
โอ้ยเพิ่นกำหนดเธอส่งบ่ายสองครึ่งก็เลยเคี้ยว
<chuckles> ครับ
เข้าโคครับพี่น้องนะ จากสองซ้อนรถเนาะ ลืมพันเนอร์หลาย
ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องแม่ปางเราสิกินนำ เพราะว่าแม่ปางมักก้อยส้มครับผม
แต่นี้จะซ้อนเครื่องก็ได้แล้ว
<coughs>
เสิร์ฟมะนาวก่อนได้อพี่น้อง
อืม
จวดจวด
โอ้โฮ
ปาดตัว
น้ำหลายคักขนาด
มีส้มผดบลุมมัดบ่มีมีผดแล้วเนาะ
ไอ้ น้ำหลายจั่งซี้นี่ครับ ความส้มมันบ่ได้แบบมี มันบ่ได้แบบจางเดะครับ มันเป็นแบบส้ม
ขอเบือไว้เพียงน้อยนึงก่อนเด้อห้ามมันเลย
เข้มเข้มเลยครับ ครับ โอ้ย หอมบักนาวครับผม
หอมไม่ห่วยบ่
แม่นครับ อ
คั้นทำมันืเฮาเดี๋ยวจะเจอกันได้ครับพี่น้องก้อยส้ม
ม
คือตีคั้นส้ม
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันได้แก้วโคเข้าโค แต่ดูลักษณะน่าจะจางไม่พอว่า ถ้าเราได้เพิ่มเกลือมันก็
พ่อใส่เกลือแล้วบ่ครับ
เออแล้วเด้อ แต่ว่าคันๆมันแล้วคือส่งเลยเป็นแต่จางจังหน่อยก่อนนะ
คันเราจางเราสิรู้สึกว่าไอเนาะครับเนาะ
มีกลิ่นมันมีขั้นส่วนกินไปเลยอ่ะบาด น่าจะลงโตบาด
โอ้ย ตาแซ่บครับผม
ได้การแล้วนะมาบาดนี้เอาฟักหอมลงบาด คิดว่าโอเคแล้วล่ะ
อ้าย พ่ออยากเอานิ้วก้อยต้อยมาซิมเบิ่งครับผมเป็นตาแซ่บ
เอาเปียงมะนาวจังหน่อยก่อนเด้อ เราได้กวาดหอมหน่อย
ส้มความส้มพอดีแล้วบ่ครับพ่อครับ
พอดีแล้วลูกแตะเบิ่งระหว่างทำได้การซิมเบิ่งหน่อยนึง
ครับ
เดี๋ยวเทมะนาวลงก่อน นี่สูตรก้อยส้มพ่อน้อยครับ อันนี้กับสาวๆกับผักหอมมันไฟโตถึง แต่บัตรเสิร์ฟผักหอมมีต้องซาวแห้งด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวท่านผักหอมมันละ ยุบก่อน
ฉ่ำบ่ครับ
เออมันละซ้ำก่อน โอ้ย แต่แสบบ่พี่น้องหวาน มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อมา
เออ
ได้การแล้ว โคตรเลย ตอนมาซิมกันนะบัด
เอามือหยิบเลยได้บ่ครับ
ได้ลูกซิมมึงดูจางเค็ม
มาครับผม
ซาพอซิมเบิ่งน้อยๆว่าได้การเนี่ย
อืม
แซ่บบ่ตาม
แซ่บครับพ่อครับ
มาพี่น้องก้อยส้มได้มื้อนี้เสิร์ฟมะนาวหอมๆ
โอ้ย หอมแบบมะนาวห่วยๆครับ ตำพอดีอยู่เดะครับพ่อครับ แซ่บเลยแหละครับ แซ่บบักคักเลยครับ
อืม แนวนี้เลยพี่น้องสุดยอด หาถ้วยหาจานมาแบ่งบาดเนี่ย
ซิมอีกจักคำหนึ่ง อืม พี่น้อง
ซอยหอมไม่โรยหน้าจังหน่อยก่อนลืม
แซ่บอีหลีครับ ซอยบักนาวไปถัดใส่ข้างหน้าบ่ครับ
นี่ฮะ แม่นลูกหาผู้อยากกลับส้มๆแซ่บๆจวด
โอ้ โธ่ ถึงอีหลีครับ
ๆเราลงใส่จานก่อนครับพี่ก่อน ก้อยเนื้อสันครับก้อยส้มเนื้อสันมันแซ่บๆเสิร์ฟมะนาวหอมๆนี่ครับพี่น้องมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ เป็นตะล้นจาน
อืม
โอ้มันแคนดีเนาะขันเสิร์ฟมะนาวโอ้โอ้โอ้อย่าเฮ็ดเด้อย่าเฮ็ดเด้
อืม
ปึ๊บนี่
อุ้ยพี่น้องเอ้ย พูนจานหมอกกอกครับผม
เต็มพอดีเนาะพอดีสดจานพี่น้องเว้ย
ป๊าด มามาพี่น้องมาครับผม เอาข้าวเหนียวมาคุยครับ เบิ่งครับผม
นี่ว้าวสุดยอด ผักกับผักกับพี่น้องนี่เสริมอีก โหยนายจังเลยกันเด้อ
จานละร้อยห้าสิบครับผม
<laughs>
<laughs>
เพิ่นว่าแพงโพดบ่รู้
แพงโพดบ่ครับพ่อครับ จั่งซั้นก็เอาจานละร้อยยี่สิบครับ
เนื้อโลละสองแปดสามจานจานละร้อยห้าได้
อ๋อ
สี่ร้อยห้าสิบ
ค่าบักนาวครับผม <laughs>
บอก ก็อาจจะเป็นพอดีเนาะ มะนาวจังหน่อยหาผู้มักสายจวดนี่
นี่ครับ ต้องเอาบักนาวมาประดับขอดนำพร้อมครับ อ
เพราะว่าฝานแล้วมันเสิร์ฟมีหมดครับพี่น้องอย่ามันส้มโพดแต่ว่าบางเทื่อก็
ืม
ผู้หาผู้มักส้มกว่านี้ก็ กลับได้ครับถึงเปื้อถึงเผลอมันโอ้ได้การเด้อเปื้อมะนาวก็ได้ ยำหอมๆ
กินก้อยบักนาวนี่ ครับ เทิงกินไปนำเทิงหอม ไอ้กลิ่นบักนาวไปนำพร้อมเดะครับ มันหอม
จ่ายมาลงตรงเตียงเสียนี่แหละเนาะ
โอ๊ย น่ากินมากมากเลยครับ
มาเด้อครับพี่น้องวันนี้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ มากินก้อยส้มน้ำเดียวเด้อนี่ก้อยมะนาว ก้อยเนื้อสันอย่างดีเลยเด้ เตรียมผักกับไว้กันนะ
อืม ลูกโดด
แซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมาเด้อ
อืม
สูตรนี้ไม่ได้เอาแต่เหิงมาแซ่บพี่น้อง
แซ่บอีหลีเดะครับผม หอมห่วย ๆ ครับ
ข้าวเว้ย เสิร์ฟเปียกมะนาวเปียงมะนาวจังไหมก่อน ป่านนี้เหรอพี่น้องสุดยอดมาเด้อครับทุกคน
เจ้าของเอาอยู่ได้มันนี่ฮะ
มาไปต่อยพอดี
แต่มันน้องว่าแต่นาง
กำลังลงมือค่ะ เด้อพี่น้องเอ้ย ตามเปิดทำไมฉันได้เปิดแล้วก่อน อืมการจัง
มาเลยครับครับ
บอก
นี่ครับเราแจกของ
เออมันนี่เฝ้าอยู่เด้
ถึงเวลา
มันนี่แดดเผาๆจังเลยพี่น้อง
ครับ
ต้องรอดครับ
เร่งเสื้อไปรษณีย์เพิ่นเพิ่นเฮอเวลาแค่บ่ายสอง
อันนี้เร่งใส่
อืม
บ่ายสองครึ่ง
เดี๋ยวเฝ้า แล้วเฝ้ากินเข้าไป
กินไป มีทันเวลาเฮา
ตักออเดอร์ภูเขา
หืม
เก้าสิบ
แซ่บ
อืมแซ่บ
ไม่ แซ่บแซ่บ
คอยส้มหน่อย คอยส้มเจออนมาก
อืม
อันไอ้ฝานเป้งมะนาวเสือนำอยู่ได้น้อยๆขาวๆนี่
อืม
ห้ามมีถึง
อืม ตัวนี้ละ
ยานหาผู้มีมักส้มไปเลยก็เลย ฝานเสริมจักหน่อยสำหรับพี่น้อง
คนจอมมากินข้าวน้ำบ่มา
มาแล้วบ่ออกมาแล้วบ่ อืม
ว่ามันก็ไม่มาเลยกินกล้วย
จอบมาได้ไปฝึกงานบ่ครับ
เอามันมากินดิบละ
จอไม่กินดิบ
มากินดิ
มีกินก็มีกินเนื้อดิบ
เฮ้ย
มา
บักจอม
อ๋อ
ตัวอะไรเพิ่น
จอมมาเกมเลยมีกินสักคน
มาไอ้มา
อืม
กิน
กินแกง
กินถาดสี่หาค่ำแล้ว
กินแกงแตงลองแรงตัว
มาเถินดาราหน้ากล้อง
โอ้
ไม่บอกให้ผมไปเห็น
ก็ผมก็ได้อยู่ไอ้งานธรรมดาแล้วที่เจ็บแอวได้
เป่ากินได้เพิ่นจะสมิได้เอาไปซักของ อืม
ลองเนื้อแค่น้ำเห่าเลย
เออไม่ได้บอกว่าให้เล่าฝ้าวได้พวกคอยนี่ฝ้าวได้บ่ได้
ได้ เฮาเฮานี่ฟ้าวเนาะ
ตาอือ พวกคอยนี่ฝ้าวได้มั้ย
เราฟ้าร้านปูนแห้ง
เราก็ฟ้าคือเราคุณแห้ง ไว้ก็แพ็คของ
มีปูนแห้งไอ้ข้าวจำเนี่ย
ดูว่าน้ำมันสมมา
มันมีท่ากินค่อยสมเลย
เออได้ได้
ค่อยเนาะ
แม่น ค่อยผมค่อย แช่เลียดไปกินได้มัด
นี่จัดให้อันถือใจแม่บ้านจักมือเพิ่น
ว่าแต่มันดิบ
แม่น
สะดอกแม่ป้าแต่แม่บ้านเพิ่นกินขมหลายมือละ
กระซุกกิน กินบ่ได้ขลั่มมันสุก
มันนี่คือว่างบ่
ฮะ
ว่างสิมันเนี่ย
มียังว่าง อย่าคืด คุณเนี่ยหลังบ้านพุ่นน่ะยายแนวจนดังเป็นซอว่าตะลุด
บ่แม่นว่างบ่ยังได้มาเฮ็ด <laughs> ทุกเทื่อคือไปงาน
โอ้อันนั้นจบเรียบร้อยแล้ว ไอ้ล่ะพี่น้องดิโอ้
เออเพิ่นก็
ว่าดี
เจ็ดมือกันครับ
เบิ่ง เบิ่งเฮาอยู่นี่ละอ้าย
บ่
เอิ้นเพิ่นกินข้าวนำ
มือขี้ลายขี้ลายดิมือก็ดี ไปตลาดไปกำกับปั่นเสียวดิอันจากไอ้ไม่ค่า
อย่าดอกคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ธรรมดาแล้วเนาะ
จากไอ้ร้านค้าเจ้าเสียตัวจักบาทเนาะกำปั่นเสียว
ไม่ละลงจำน้ำเดียว
บ่สวัสดีครับมากินข้าวน้ำปั่นนะครับเด้อมื้อนี้ก้อยสมเด้อพ่อหน่อยว่า
นั่นแหละไหม
อือโหล้วนๆเลยตัวนี้
ข่อยมานี่ข่อยยังบ่ทันได้เว้าหยังเลย
บ่ มันจักโมงจักยามแล้วบุญนี่
หาเจ้าเลย
ลืม
บ่ โอ้คักตัวว่ะ
เอา แซ่บแซ่บปูสำลิดว่าพญาสำลิดอะ
แซ่บแซ่บตลอดเราข่อยมัน
เห็นแต่ปูปูอะไรก็เสียเป็นปูแล้ว
ปูก็บ่ว่าดอกบ่ฮีดอก
บ่ปฏิเสธว่า
เออครับโอ้คักขนาดเลยทำไมไงเลย
อ้ายบ่สมมีเปียงบักนาวหน่อยอยู่เด้อนื
อ มผมแล้วพอทุกคนดี
นี่น้อยๆนี่
เราใส่กับขวด
บ่แซ่บแซ่บ
เราใส่กับขวดอยู่
เอ๊ะก้อยสมบ่ขมไหมเนาะ
ไม่ไม่ขวด
ฮะก้อยสมเนี่ยบ่ใส่ขมไหมเนาะมันตัดกันบ่
บ่อ้าย
อืมแม่น
บ่ได้ใส่ขมเด้
แม่นบ่ใส่ใส่
เออคันก้อยขมก็จังบ่ใส่สมบาดนี้
อืมแซ่บแซ่บใส่ใส่ขมเลยมันสิ
ขึ้นอีกสอง
มันตัดกัน
ขึ้นอีกสองหนึ่ง
อืม
บอกได้ปะ
ผู้กินกับตาฟังเนาะ
แล้วมีข้าวกินกับแว่นไปละ
ผมแล้วกับตาฟัง
ลมลมเนี่ยสิลูก
นี่ตามใจเนี่ยเบิร์เนี่ย
ทำนี่ล่ะ
อืม
บ่
ตัวใหญ่สามบ่ได้มามื้อนี้
บ่มีผู้ใดกินแข้งเจ้าละมื้อนี้เราบ่ได้บ่ได้มา
เราไปเอาเงินหมื่นหนุ่มเนี่ย
อืม
ผู้ใดยังลืมคือเกาะ ไปยังเงิน
อืม คนใหญ่สามพัน
โอ้อยากปั่นเอาเงินหมื่นเนาะ
โอ้พญายสำ
มันดื้อ
อืม
เดี๋ยว
บ่
รวดเร็วทันใจเลยเรา
กินแล้วบัดนี้
กินจะโดนอีเบ็ดเหรอวะ
เราไปแพ็คของ เวลาจำกัด
น้ำค่ะ
น้ำก่อนได้แคนได้
ครับก็ขอบคุณ
เอาละบ่
พี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับ
ตั้งน้ำให้นะ
ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ
ไปสมัครมาพริก
มื้อนี้ก้อย
เอาน้ำให้เพื่อ
เนื้อสันเสิร์ฟกับมะนาวหอมๆสุดยอดเลยครับพี่น้องก้อยส้มครับ
แต่คือเก่า
ขอบคุณครับผม
คร
ขอบคุณครับผั
บขอบคุณครับ
ม
มาเด้อครับ
ค่อยค่อย
แซ่บๆเดี๋ยวครับ
บ่มีเลือดกับแตกคือเก่า